โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรี หาเงินจากการเล่นเกมจากแอปต่างๆ มาแนะนำท่านผู้ชมอีกครั้งนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ กับแอปใหม่หรือเปล่าไม่ใหม่แล้ว อาจจะเล่นกันเยอะแล้ว ทุกคนอาจจะรู้จักและบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปนี้ชื่อว่า Royal Casino นะครับ เป็นแอปเล่นเกมต่างๆนะครับ ที่มันเป็นเกมสะสมชิปนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินนะครับ ใช้เงิน ใช้เงินในเกมครับ เป็นชิปนะครับ แล้วก็ไปแลกเป็นเงินจริงของเรานะครับ ก็มีทั้งแลกเป็นบัตรเติมเงิน หรือว่าของต่างๆมากมายนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปนี้กันนะครับ ก็แนะนำนะครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไปกดไปโหลดกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันสำหรับคนที่โหลดมาแล้วนะครับ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีให้ล็อกอินทั้ง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมแนะนำเป็น ไลน์ นะครับ แนะนำล็อกอินทาง ไลน์ มันจะสะดวกกว่านะครับ ก็เข้าไปก็จะได้ ห้าพัน ชิปแล้วนะครับ อันนี้ผมเข้าล็อกอินไปแล้วแล้วกัน อันนี้ก็จะมาล็อกอินให้ดูเฉยๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำการสมัครก็ล็อกอินตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมล็อกอินไปแล้วครับ ก็เข้าไปเลยแล้วกัน ล็อกอินทาง ไลน์ นะ ก็กดอนุญาตไปนะครับ เข้ามา พอเข้ามาหน้าตัวเกมครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ หมุนฟรีวันละหนึ่งครั้งนะครับ หมุนหมุนฟรีวันละหนึ่งครั้ง ใช้ชิป สามหมื่น ชิปหมุนได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็มีทั้งสุ่มได้ ตัว อาร์ ตรงนี้ก็เอาไปแลกของได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นชิปที่เราสุ่มได้นะครับ มีโอกาสได้นะ มีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับ ตรงหน้านี้นะครับ ตรงหน้าสปินตรงนี้หมุนตรงนี้นะ เป็นรางวัลประจำวันรางวัลประจำวันนี่นะครับ ส่วนรางวัลออนไลน์นะครับ ก็มีตั้งแต่ร้อยชิป สองร้อย หกร้อย หนึ่งพัน พันห้า สามพันชิปนะครับ สองชั่วโมงได้ สามพัน ชิป รวมทั้งหมดเลยนะครับ ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ทั้งหมดก็ ห้าพัน หกพัน เกือบเกือบอ่า หกเจ็ดพันประมาณเนี้ย หกเจ็ดพันชิปต่อวันนะ ถ้ารับถ้าออนทั้งหมด สองชั่วโมงนะครับ แล้วก็รางวัลรางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ ได้ สองร้อย ชิป ถ้าเป็นวันหยุดก็ได้อีกคูณสอง จำกัดเฉพาะ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกวิธีการเติม วี ไอ พี กันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเกมนี้ครับเล่นไม่ยากครับ ทุกคนเล่นเป็นกันอยู่แล้ว ก็มีทั้งยิงปลาดัมมี่อะไรพวกนี้นะครับบล็อกเด้งบาคาร่าสล็อตต่างๆนะครับ ตัวเกมเป็นเกมที่สนุกนะครับ เล่นสนุกนะฮะ เล่นไม่ไม่เบื่อนะครับ แล้วก็มีทั้งอะไรเนี่ยลอตเตอรี่อันตาบูปา เป็นเกมเล่นง่ายได้สนุกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็ลองโหลดกันมาดูมาดูกันได้นะ ส่วนวิธีหาเงินหาชิปในเกมก็มีทั้งเล่นเกม แล้วก็ login on ตรงนี้นะครับ ตรง เอ่อ ตรงไหนวะ ตรง อ่า เมื่อกี้นี้นะฮะที่ผมให้ดูนะครับ ตรง spin ตรงนั้นนะครับ หรือว่าจะ login อ่า จะเติม วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นี่ เอ่อ เติม วี ไอ พี อันครั้งแรกนี่คือ ใช้แค่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ นี่ครับ วี ไอ พี ครั้งแรกแค่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ครั้งที่สองก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เติมทีเดียวก็ประมาณ ผมตอนนี้ผมแค่ วี ไอ พี สองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ วี ไอ พี นี่ก็มีสิทธิพิ สิทธิพิเศษนะครับ ต่างๆนะครับ อ้าว กด กดพลาดนะครับ ตรง วี ไอ พี เนี่ยนะฮะ มีสิทธิพิเศษของแต่ละ วี ไอ พี อยู่นะครับ ยิ่ง วี ไอ พี เยอะก็จะยิ่งมีสิทธิพิเศษเยอะนะครับ ก็ลองดูกันได้นะครับ อันนี้ ก็เช่นรางวัลอัปเกรดชิปอะไรเงี้ยครับ จะได้เยอะขึ้นนะ ยิ่ง วี ไอ พี เอ่อ วี ไอ พี เยอะขึ้นนะครับ สำหรับชิปนะครับ ที่จะเอาไปแลกนะครับ เราก็มาตรงนี้ครับ ตรงรูปส่งชิปตรงนี้นะครับ กดเข้าไปดูก่อนนะครับ คนแรกนะครับ คนแรกของ ตารางตรงนี้นะครับ ของเกมนั่นเองนะฮะ คือคนที่เราต้องไปแลกกับเขาติดต่อเขาครับ แอดไลน์ไปหาเขา แล้วก็สอบถามการส่งชิปขายชิปให้เขานะครับ rate ราคาต่อบาท อ่า ต่อชิปเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ เช่นเขารับที่ สองร้อย อ่า สองร้อย บาทนี่รับอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่น ชิปนะครับ ก็ได้ สองร้อย บาทนะครับ ก็ต้องติดต่อไปหาเขา แอดไลน์ไปหาเขานะครับ ก็ไปติดต่อสอบถามเขานะครับ อันนี้เราก็ถือว่าไม่ยากนะครับ หนึ่งแค่หนึ่งล้านแปดแสนได้ได้สองร้อยแล้วนะครับ ไปส่งให้เขาแล้วเขาก็จะโอนเงินมาเองให้เราเองนะฮะ อันนี้คือการวิธีการส่ง ส่งชิปไปอ่าแลกเป็นเงินจริงนะครับ เงินจริงๆเลยนะฮะ ก็ มีตรงนี้นะครับ วิธีการเอาชิปไปแลกเป็นเงินนะครับ แล้วก็มีวิธีการอีกอย่างหนึ่งคือเอาชิปนั้นไปแลกของรางวัลนะครับ เอาชิปไปแลกของรางวัลก็มีชิงรางวัล ใช้ สองพัน อ่า สองพัน ชิปนับแลกบัตรเติมเงิน ห้าสิบ ห้าสิบ บาท True Money นะครับ True Money ต้องเป็น วี ไอ พี หนึ่งเท่านั้นนะครับ ถึงจะไปแลกกับเขาได้ V เอ่อ ตรงนี้เป็น สามร้อย ต้องเป็น วี ไอ พี สอง นะครับ ถ้า ห้าร้อย ต้องเป็น วี ไอ พี ห้า ครับ ก็ใช้ชิป หนึ่งหมื่น เหมือนกัน มันก็สุ่มแล้วแต่ดวงครับ ชิงรางวัลตรงนี้ แต่มันก็ได้นะครับ ผมก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ ชิปผมยังน้อยอยู่นะครับ แต่ผมก็ส่ง ไปลุ้นแล้วมันก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะครับ ส่วนตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่า เป็น R ตรงนี้นะครับ ตัว R อ่า เป็นอะไรครับ บัตร R อะไรไม่รู้นะ ก็เก็บ แลกเป็น อ่า ชิปก็ได้ หรือบัตรเติมเงิน โอ้โห แต่เยอะเก็บเยอะมากครับ เป็นพันเลยครับ ผมจะไปแลกได้ แต่ก็วิธีหาก็หาจากการหมุน ตรงสปินเมื่อกี้แล้วก็ อ่า เป็นการยิงปลา เกมยิงปลาก็น่าจะมีนะ วิธีการหาตัว R บัตร R ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงแลกเปลี่ยนตรงนี้อีกอันหนึ่งเป็นชิปแลกเปลี่ยนก็ ใช้ ชิป เจ็ดแสน ชิปแลกกับเงิน ห้าสิบ บาท เหมือนกัน แล้วก็ไปแลกเลยนะครับ แต่ว่าก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็เนี่ยครับ มี เก้าสิบ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ หนึ่งล้านเจ็ดแสน อันนี้คือมันเป็นจำนวนจำกัด แต่ถ้าเกิดเรา ชัวร์ๆเลยคือการเก็บชิปให้ได้ สองล้าน แล้วก็ไปส่ง ตรงนี้ครับ ไปแลกกับเขาครับ คนแรกนะครับ Royal Bank นะครับ คนนี้ แอดไลน์ไปหาเขานะครับ ใส่ แอด Royal เก้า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  ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปสอบถามวิธีการขายอะไรกับเขาเนี่ย เขาก็จะตอบกลับมาเองนะครับ นี่คือชัวร์ที่สุดแล้ว ผมแนะนำตรงนี้นะ แล้วก็มีตรงไหนแนะนำอีก อ่า วิธีหนึ่งคือ การที่เราจะได้เงินเยอะ อีกวิธีหนึ่งคือการ เราเป็นตัวแทนในการ แนะนำเพื่อนอะไรอย่างงี้ว่าให้คนน่ะเอา รหัสของเราไปกรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะได้วิธีการ อ่า ได้ ได้เงินจาก ได้ชิปจากตรงนั้นอีกด้วยนะครับ ก็คือเข้ามาตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีคำว่าโปรโมชั่นนะครับ ระบบโปรโมชั่น ตรงนี้นะครับ ถ้า เอ่อ อันนี้ผมกรอกไปแล้วครับ ถ้าใครยังมาเข้ามาใหม่ๆนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ว่างๆให้นะครับ ก็เอา ลิงก์ของเพื่อนนะครับที่ ลงทะเบียนแล้วนะครับ ไปกรอกใส่ตรงนี้นะครับ เช่นของผมก็ได้ครับ ตอนนี้ครับ ผมจะติดไม่ให้นะครับ ว่าให้เอาลิงก์นี้นะครับ กรอกใส่ตรงระบบโปรโมชั่นนะครับ กรอกทำไม คือกรอกแล้วได้อะไร กรอกหนึ่งกันแล้วก็ได้หนึ่งแสนชิปนะครับ กรอกแล้วได้หนึ่งแสนชิปเลยนะครับ ไปฟรีๆเลยนะครับ เอาไป หมุน เอาไปทำทุนได้เลยนะครับ หนึ่งแสนชิปตรงนี้เยอะนะครับ ใส่โค้ด อ่า ใส่ อ่า โค้ดของผมตรงนี้นะครับ หนึ่งแสนชิปจะเป็นของคุณเลย แล้วก็ อ่า อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า กลับมาตรงนี้ก่อน ถ้าใครไม่มีหน้าตรงนี้นะครับ ระบบโปรโมชั่นตรงนี้นะครับ ให้คุณ อ่า เราออกเข้าใหม่เลย refresh เกมอะไรก็ได้นะ ให้มัน ขึ้นมานะครับ จะมีช่องว่างแล้วก็ ให้ใส่นะครับ พอเราใส่แล้วนะครับ เราสามารถเอากดเข้าไปตามลิงก์นี้นะครับ เราไปล็อกอินตามที่เราสมัครไว้นะครับ เอาลิงก์ของเรา ไปให้เพื่อนสมัครต่อได้นะครับ เป็นตัวแทน เหมือน อ่า เอารหัสตัวแทนของเรานะครับ ไปทำไปส่งให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็กรอกของเราแล้วก็ได้ เอ่อ รางวัลจากตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวแทนนะครับ แต่ตรงนี้ครับ ถ้าไม่มี ยังไม่มีนะครับ เพิ่งโหลดมาหรือว่าอะไรให้ใส่ของผมไปก่อนนะครับ ตรงนี้ แนะนำครับ ตัวเกมก็มีประมาณนี้คร่าวๆนะครับ วิธีเล่นเกมก็เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นเกมยิงปลาให้ดูก่อนแล้วกันนะ อ่า ยิงปลานะครับ เกมยิงปลาก็มี ต่างระดับห้องมือใหม่นะครับ คือห้องที่ยังไม่มี วี ไอ พี นะครับ เล่นได้อันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่ อ่ะ ห้องมือใหม่แล้วกัน ห้อง ห้องที่แบบ ยังไม่มี วี ไอ พี นะ เข้าไปก็ เกมยิงปลาของเกมนี้ผมว่าเล่นง่ายนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ถ้า วี ไอ พี มี วี ไอ พี ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวผม ลองกดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะ ก็ยิงปลาครับ มันก็ไม่ยากนะครับ เนี่ย ก็ยิงไปเรื่อยๆ กดหรือว่าเป็นออโต้ก็ได้นะครับ ก็เลือกยิงไปเนี่ย ก็ได้ละใช่ไหม ก็ได้ละ ก็ไม่ยากแล้วครับ นี่ครับ เกสเลยครับ ทำถือว่า โอ้ ถือว่าดีนะครับเนี่ย ก็เพลินๆครับ สำหรับคนที่อยากหาเงินเล่นเกม ฟรีๆนะครับ อันนี้ไม่ต้อง ลงทุนหรือว่าอะไรมากก็ได้ ถ้าเราเล่น เราเล่นเกมพวกนี้อยู่แล้วครับ อันนี้มันได้เงินด้วยนะครับ บางเกมมันไม่ได้เงินนะครับ ที่เล่นเกมแบบนี้นะ เนี่ย เราก็เล่นไปกดยิงไปนะครับ อ่า นี่คือให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมี เกมสล็อต อ่า เดี๋ยวผมเข้าเกมสล็อตให้ดูแล้วกัน เกมสล็อตก็แนะนำนะครับ แนะนำผมแนะนำสามเกมนี้นะครับ อ่า อันนี้นะครับ เกมอะไรไม่รู้ เป็นรูปเนี้ย แล้วก็ เกม ศูนย์ศูนย์เจ็ด Service นะครับ อันนี้ แล้วก็เกมผู้หญิงตรงนี้ถือพัดตรงนี้นะ ผมก็ไม่รู้ชื่อเกม ภาษาจีนอ่านไม่ออกเหมือนกัน ก็มันจะแตกบ่อยครับ มันจะแจ็คพอตมันจะแตกบ่อย เช่นอันนี้นะครับ ผมเข้าไป ห้องมือใหม่ก่อนแล้วกัน ง่ายครับ ไม่ยาก ผมว่ามันแตกง่ายดีครับเกมนี้ เกมสล็อตอันนี้ เนี่ยครับ เปิด สองร้อยห้าสิบ นะครับ กดไป กดไปสัก สักสิบครั้งแล้วกัน แต่มันก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับบางทีมันก็ไม่มาเหมือนกัน พอไม่มาแล้วก็อ่าก็เปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้มีเกมเดียว ก็วนๆกันไปครับ มันได้เงินจริงนะครับเกมนี้ อ่ะมันไม่ได้อะไรก็ออกกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวผมจะดูว่าผมได้ยังไงนี่ครับวิธีการดูว่าเราได้ไม่ได้อ่ารางวัลนะครับ จากการแลกรางวัลตรงนี้นะครับ เราแลกตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมเราแลกจากตรงนี้การชิงรางวัลตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะการชิงรางวัล สองพัน นะครับ อะไรอย่างนี้อันนี้เขาปิดอยู่นะครับยังไม่เปิด เราจะดูตรงที่รูปกล่องของอ่าไปรษณีย์ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับอันนี้ผมได้มาเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ห้าสิบบาทนะครับยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลใหญ่กรุณา รับรางวัลที่คุณชิงได้นะครับรายละเอียด กรุณาตรวจสอบที่บันทึกชิงรางวัลนะครับอันนี้ครับ ผมยังไม่ได้รับนะครับ นี่ผมเพิ่งได้มานะครับผมได้มาสองครั้งแล้วผมผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะฮะ ครั้งแรกก็คือ นี่ครับครั้งแรกผมได้รับไปประมาณที่ ยี่สิบสามนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับผมได้อีกแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็ได้ครับเอาไปเติมเกมเอาไปเติมมือถือก็ได้นะครับ เอาละครับผมก็มีเกมแนะนำเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจก็ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับโหลดกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่รหัส คำเชิญตรงนี้นะครับระบบโปรโมชั่นนะครับตรงกิจกรรมนะครับ ของผมนะครับเพื่อรับ หนึ่งแสน ชิปนะครับเอาไปทำทุนกันเองนะฮะ ก็วันนี้ก็ มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับใครสนใจ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าให้ผมแนะนำอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมจะมา ตอบหรือว่าจะมาทำคลิปแนะนำอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ